Uncle Channel กับตำนานสโมสรที่เด็กบางคนอาจจะยังไม่รู้จัก ยอดทีมระดับตำนานอีกหนึ่งทีมของวงการฟุตบอลไทย ฉายา ตราชฎา สโมสรกีฬาราชประชา ก่อนที่จะไปฟังประวัติ ขอ1ไลค์1แชร์ให้พวกเราด้วยนะครับ สโมสรกีฬาราชประชา ถือเป็นหนึ่งในสโมสรฟุตบอลที่ประสบความสำเร็จมากที่สุดในประเทศไทย โดยเป็นสโมสรฟุตบอลที่สามารถคว้าแชมป์ FA ครับได้เป็นสโมสรแรก และเป็นสโมสรเดียวที่คว้าแชมป์มากที่สุดคือ 5 สมัย รวมไปถึงฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานก ฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทานขอ และถ้วยพระราชทานควีนครับ ก็สามารถคว้ามาได้หมดเหมือนกัน สโมสรกีฬาราชประชาก่อตั้งขึ้นอย่างไม่เป็นทางการเมื่อปี 2509 โดยพลตำรวจตรีหม่อมราชวงศ์เจตจันทร์ประวิตรมีแนวคิดที่ว่ากีฬาเท่านั้นที่จะเบี่ยงเบนความสนใจให้กับเยาวชนได้ มูลนิธิราชประชานุเคราะห์เริ่มต้นด้วยการเป็นทีมเยาวชนให้กับสโมสรตำรวจ และในปี 2511 นั่นเอง ก็สามารถคว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชนแห่งประเทศไทยได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสร ต่อมาสโมสรก็ลงทำการแข่งขันอย่างเป็นทางการ ครั้งแรกกับสโมสรทหารอากาศ และสามารถเอาชนะสโมสรทหารอากาศในตอนนั้นที่เป็นแชมป์ถ้วยกอได้อย่างเหลือเชื่อ การแข่งขันนัดกระชับมิตรระหว่างสโมสรซานโตสที่นำมาโดยเปเล่กับทีมกรุงเทพ 11 ก็มีนักเตะอย่างทีมราชประชาเข้าไปติดทีมอย่างมากมาย ที่เป็นชื่อคุ้นหูก็คือณรงค์ สังสุวรรณ นอกจากนี้สโมสรยังได้รับการยกย่องว่าเป็นสโมสรที่ปั้นนักฟุตบอลระดับเยาวชนได้ดีที่สุดในประเทศไทย และติดทีมชาติไทยมากที่สุด เนื่องจากเป็นสโมสรฟุตบอลที่ไม่ได้มีต้นกำเนิดมาจากหน่วยงานราชการใดๆ นักเตะเยาวชนชื่อดังของสโมสรที่ถูกดันขึ้นมาเล่นได้แก่วิทยาเลาหกุล วรวรรณ ชิตวนิช สุทินชัยกิติ สุรักษ์ชัยกิติ และมาดาสทองท้วมเป็นต้น และราชประชาก็ต้องเสียวิทยาเลาหกุล และราชประชาก็ต้องปล่อยวิทยาเลาหกุล ไปค้าแข้งที่เยอรมันให้กับทีมฮัมบูร์ก แต่ก็ได้ผู้เล่นเข้ามาเสริมทีมใหม่ๆ เช่น สมปอง นันทประภาสิน ในปี 2527 บุตรชายหม่อมราชวงศ์เจตจันทร์ก็ได้เข้ามามีบทบาทในสโมสรมากขึ้น และเป็นสโมสรแรกของประเทศไทยที่มีผู้สนับสนุนสโมสร และได้ติดโลโก้บนเสื้อฟุตบอลที่ใช้ในการแข่งขัน ต่อมาสโมสรได้เจรจากับบริษัทยูคอมเพื่อให้มาเป็นสปอนเซอร์หลัก และเปลี่ยนชื่อเป็นสโมสรยูคอมราชประชา และเปลี่ยนชื่อเป็นสโมสรยูคอมราชประชา และสโมสรก็ได้ซื้อตัวกองหน้าทีมชาติไทยชุดดรีมทีม จากธนาคารกรุงไทย ในราคาตอนนั้น 300,000 บาท ก็คือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง รวมไปถึงผู้เล่นอย่างชูเกียรติหนูสลุง และสุชินพันประภาส ในปี 2549 สโมสรได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ดึงคุณกิติรัตน์ ณ ระนอง ซึ่งตอนนั้นเป็นอดีตผู้อำนวยการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ได้เข้ามาบริหารสโมสรแทน สโมสรกีฬาราชประชายุคนี้ ก็ได้ดึงนักเตะเยาวชนจากโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี มาร่วมทีมอาทิเช่น ธีรศิลป์แดงดา รณชัยรังสิโย กวินธรรมสัจจานันท์ และธีรทรบุญมาทัน สโมสรกีฬาราชประชา ปัจจุบันลงแข่งขันในระดับไทยลีก 3 และรอที่จะก้าวขึ้นมาบนไทยลีกอีกครั้ง ที่กล่าวมาเป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของตำนานสโมสร ที่ยังมีลมหายใจ และโลดแล่นอยู่บนเวทีฟุตบอลไทยในปัจจุบัน รอคอยที่จะก้าวขึ้นมาสานตำนานบทเก่า อีกไม่นานก็คงได้เห็นสโมสรกีฬาราชประชากลับมายิ่งใหญ่ และปั้นเยาวชนให้กับทีมชาติไทยได้อีก ถ้าชอบคอนเทนต์นี้ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากเรา Uncle Channel